ขอนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระ และก็ขอเจริญสุขไปยังญาติโยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพสามเณร Mongkolchai ก็จะมาไขข้อสงสัยที่โยมบอกว่า เห็นอาตมาทำนู่นทำนี่เยอะแยะ ทำกิจวัตรเยอะแยะ ไม่เห็นไปฝึกสมาธิเลย การฝึกสมาธิของอาตมาก็จะแบ่งเวลาไว้ต่างหาก ส่วนที่ทำอย่างนั้นเราก็รู้ฝึกสมาธิ รู้ลมหายใจ ฝึกขันติ ฝึกความอดทน ภาวนาไปทุกขณะจิตที่เรากระทำ เราจะมีความสุข เราจะไม่เหนื่อยในสิ่งที่เรากระทำ ให้เรารู้ทุกอย่างว่าเราตอนนี้เรากำลังกระทำอะไร อย่างเราพูดอยู่เราก็รู้ อย่างเราทำงานต่างๆ เราทำกิจวัตรเราก็รู้ในสิ่งที่เราทำ เป็นการฝึกสมาธิได้ประโยชน์ ได้ภาวนาไปด้วย ได้ทั้งประโยชน์ ได้ทั้งทำกิจวัตรของวัด ได้ทั้งฝึกความอดทน ได้ทั้งฝึกจิตไปในตัว ส่วนการนั่งสมาธิจะเป็นการรวบรวมจิตได้เร็วที่สุด เพราะว่าเราจะไม่ไปโฟกัสกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัว เราจะโฟกัสอยู่กับลมหายใจเข้าออก แต่ทุกวันนี้อาตมาเข้าใจว่าญาติโยมก็มีงานการเยอะแยะมากมาย แต่ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่มีเวลาฝึก เราก็รู้ลมหายใจทุกขณะจิตที่ตัวเองกระทำอยู่ อย่างเราทำงาน เราเรียน เราทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เรารู้ทุกขณะจิตที่ตัวเองกระทำ ดังนั้นว่าถ้าไม่มีโอกาสจริงๆ ก็วันหนึ่งก็ 5 นาทีก็ยังดี เราก็ก่อนก็อธิษฐานจิตเข้าถึงพระรัตนตรัย วันหนึ่งก็ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน หรือว่าเจริญนั่งสมาธิ มันได้ประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรม ไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องเป็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่ต้องทำสมาธิอย่างเดียว ญาติโยมก็สามารถทำได้ และจะเป็นประโยชน์มาก ดังนั้นเมื่อเราได้ฝึกสมาธิ เราก็จะมีการให้ทาน การให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา เมื่อเราฝึกสมาธิได้ปุ๊บ ก็ให้เราให้ทาน ให้ทานแล้วก็รักษาศีล เมื่อครบสามอย่างที่เรากระทำนี้ จะเป็นบุญบารมีติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ เราจะเกิดชาติไหน เราก็จะได้พบพระพุทธศาสนา เราไม่ต้องน้อยใจว่าเราได้เกิดมายากดีมีจนต่างๆ เราดีมากแค่ไหนที่เราได้พบพระพุทธศาสนา ได้เรียนรู้คำสอนขององค์สมเด็จพระศาสดา ทำให้เราได้รู้ถึงสัจธรรมความเป็นจริง เมื่อเราเป็นทุกข์ เราก็สามารถพึ่งธรรมะ เมื่อเรามีสุข เราก็ใช้ธรรมะสั่งสมบารมี สั่งสมบุญต่อไป ขอเจริญพร